อยู่ๆก็มีเลือดไหลจนตกใจ มันแสบ มันคัน มันทรมานมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมดค่ะ เป็นพนักงานออฟฟิศ พฤติกรรมเราเสี่ยงที่จะเป็นริดสีดวงอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเครียดจากงานด้วย นั่งนาน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน แล้วก็ส่วนตัวไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วย จะขับถ่ายทีอ่ะก็ สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์ จนรู้สึกว่ามันมีติ่งเนื้อยื่นออกมา แรกๆไม่รู้สึกอะไรหรอกค่ะ ไม่ได้รักษาอะไร คือเพราะคิดว่ามันจะหายไปเอง พอผ่านไปสัก ห้าหก เดือน ติ่งเนื้อมันเริ่มใหญ่ขึ้น หดกลับเข้าไปได้บ้างไม่ได้บ้าง วันที่ถ่ายนะ มันเจ็บมาก ปวดมาก จนไม่อยากเข้าห้องน้ำเลย จนกลายเป็นว่าต้องกั้นถ่ายไว้ แล้วสุดท้ายมันก็เป็นหนักกว่าเดิม เครียดมากเลยค่ะ พอไปหาหมอก็บอกว่าเราเป็นระยะที่สอง เข้าระยะที่สามแล้ว แนะนำให้ผ่าตัด แต่เราก็ไม่อยากที่จะผ่าตัดด้วย ก็เลยได้ยาลดปวดมากิน มันก็ดีนะคะ แต่ไม่นานมันก็กลับมาเป็นอีก เดินก็ยาก นั่งก็ลำบาก เป็นแบบนี้ไปเป็นปีแล้วก็มีผลข้างเคียงจากยาที่ทานด้วยนะคะ ทั้งอาเจียน คลื่นไส้ ปวดท้อง เราก็ไม่อยากจะทานยาแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็ลองหาวิธีอื่นดู ใครที่ว่าดีเราลองมาหมดแล้ว จนไปเจอพี่คนหนึ่ง เขาแนะนำมาว่าทาน RidX แล้วมันหาย ตอนแรกเราก็แปลกใจว่ามันจะหายเหรอ เลยตัดสินใจสั่งซื้อเซตใหญ่มาลองทาน ก็ลองดูอะถ้าหายก็หาย ถ้าไม่หายก็ถือว่าเราลองมาทุกวิธีละ กินกล่องแรกอะมันก็ยังไม่เห็นผลหรอกนะ มาเห็นผลเลยอะกล่องที่สี่ที่ห้านู่นแหละ กินเช้าสองเม็ด เย็นสองเม็ด แล้วก็ใช้สเปรย์ด้วย สเปรย์เนี่ยใช้ดีมากเลยนะ ตอนแรกที่พ่นไปอ่ะก็ตกใจอยู่แหละ แต่พอใช้ไปสัก สองสาม วันอ่ะก็เริ่มชิน มันลดอาการปวดบวมคันจากภายนอกได้ดีเลยล่ะ ขวดหนึ่งใช้ได้ยาวๆเลย อันเนี้ยดีมากจริงๆนะ ตอนนี้อาการริดสีดวงหายไปเยอะเลยค่ะ ติ่งค่อยๆเล็กลง จากที่เมื่อก่อนอ่ะใหญ่เท่าหัวนิ้วมือเลย ตอนนี้ลดลงเหลือเท่านิ้วก้อยเองค่ะ อาการที่มันเคยเจ็บมากๆ ตอนนี้จะนั่งจะเดินจะนอนไม่เป็นอีกแล้วค่ะ แล้วก็ทานอาหารที่ย่อยง่ายๆค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆ ตามที่เภสัชกรบอกว่าอย่าให้ท้องผูก แต่เรื่องการนั่งนานเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆค่ะ ก็ต้องทานบำรุงต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าก็หายแล้วก็ไม่อยากกลับไปเป็นอีก พูดจากใจเลยนะคะ ถ้าไม่ดีจริงอะเราคงไม่กล้าแนะนำ เพราะเราเข้าใจค่ะ ว่าคนที่เป็นอะมันเจ็บและทรมาน ตอนนี้ใกล้คุณพ่อกินค่ะ เพราะเขาก็เป็นเหมือนกัน ใครที่เป็นริดสีดวงมานานหลายปี ทำยังไงก็ไม่หายขาด อยากให้ลองเปิดใจกิน RidX และใช้ริดสเปรย์ร่วมด้วย พร้อมกับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมยังไงก็หายแน่นอนค่ะ เขามีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำอยู่ตลอด แล้วก็ได้ปรึกษากับเภสัชกร X โดยตรง มันทำให้เรารู้สึกมั่นใจ อุ่นใจมากขึ้น และประทับใจตรงนี้ค่ะ ซื้อของออนไลน์แต่ได้รับการดูแลแบบตัวต่อตัว รับผิดชอบลูกค้าหลังการขายดีมากๆค่ะ
คลิกปุ่มด้านล่างเพื่อสั่งซื้อได้เลยครับ ปรึกษาปัญหาริดสีดวงกับผู้เชี่ยวชาญฟรี โทรด่วนครับ